สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาสอนวิธีการล้างข้อมูล iPhone นะครับ ก่อนที่เราจะล้างเครื่องใน iPhone นะครับ ที่สำคัญก็คือแนะนำให้สำรองข้อมูลนะครับ ในมือถือไปที่โทรศัพท์เครื่องใหม่ให้เสร็จก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าล้างเครื่องไปแล้วข้อมูลหายหมดเลยครับ ข้อมูลเดิมเราจะกู้กลับมาไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าได้สำรองข้อมูลนะครับ เรียบร้อยแล้ววิธีการล้างเครื่องนะครับ เริ่มแรกเลยที่สำคัญให้ไปลงชื่อออกจาก Apple ไอ ดี ในเครื่องเดิมก่อนครับ เข้าไปที่เมนูตั้งค่าของ iPhone แล้วก็แตะเข้าไปตรง Apple ไอ ดี นะครับ เลือกตรงเมนูที่เขียนว่าค้นหาของฉันนะครับ เลือกตรงคำว่าค้นหา iPhone ของฉัน ในหน้านี้นะครับ ให้กดปิดทั้งหมดเลยนะครับ ค้นหา iPhone ของฉันกดปิด แล้วก็ให้ใส่รหัสผ่าน Apple ไอ ดี นะครับ ของเครื่องนี้ลงไปครับ ใส่ครบเรียบร้อยก็ให้กดคำว่าปิดใช้งาน ก็จะเด้งมาในหน้านี้นะครับ หน้านี้ให้กดคำว่าย้อนกลับ กดย้อนกลับออกไปอีกทีนึงครับ สำหรับในหน้านี้ครับ ในหน้า Apple ไอ ดี ของเรานะครับ ให้เลื่อนลงด้านล่างสุด แล้วก็เลือกตรงคำว่าลงชื่อออก ในหน้านี้ก็จะถามว่าเราต้องการเก็บข้อมูลสำเนาไว้ในเครื่องนี้หรือไม่ ก็จะมีกุญแจรายชื่อนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เราก็ไม่ต้องกดเปิดนะครับ หน้านี้ก็ให้กดคำว่าลงชื่อออกได้เลย กดคำว่าลงชื่อออกอีกครั้งครับ ก็จะเด้งมาในหน้านี้นะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้ครับ ลงชื่อเข้าใช้งาน iPhone ของคุณ ตอนนี้ก็แสดงว่าเราได้ลงชื่อออกจาก Apple ไอ ดี ในเครื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในหน้านี้ให้เลื่อนลงมาด้านล่าง เราก็เลือกตรงคำว่าทั่วไป เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงด้านล่างสุดนะครับ เลือกคำว่าการถ่ายโอนหรือการรีเซ็ต กดคำว่าลบข้อมูลและการตั้งค่าทั้งหมด ในหน้าลบข้อมูล iPhone หน้านี้ครับ ก็จะบอกนะครับว่าจะมีการลบแอปนะครับ แล้วก็ลบข้อมูลทั้งหมดในเครื่องนี้นะครับ หน้านี้ให้กดคำว่าดำเนินการต่อ ถ้าเรามั่นใจแล้วนะครับว่าเราต้องการที่จะล้างเครื่องนะครับใน iPhone เครื่องนี้นะครับ ก็ให้กดยืนยันอีกทีหนึ่งครับ ก็ให้กดคำว่าลบข้อมูล iPhone แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ล็อกหน้าจอของ iPhone ครับ และตอนนี้ครับ iPhone ก็กำลังรีเซ็ตข้อมูลนะครับ แล้วก็ลบข้อมูลทุกอย่างในเครื่องนี้นะครับ ถ้าขึ้นในหน้านี้นะครับ แสดงว่าเราได้ล้างเครื่องนะครับใน iPhone เครื่องนี้ก็คือสำเร็จแล้วนะครับ หน้านี้เราก็ให้กดปัดขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกภาษาเป็นภาษาไทย ภูมิภาคประเทศนะครับ ก็เลือกเป็นไทย หน้ารูปแบบนะครับ การใช้งานก็กดคำว่าค่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็กดคำว่าดำเนินการต่อ หน้านี้เลือกคำว่าตั้งค่าโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อื่น เลือกการเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ครับ ในหน้าต่อมาครับ เป็นหน้าข้อมูลความส่วนตัวนะครับ เราก็กดคำว่าดำเนินการต่อ หน้านี้นะครับ เลือกคำว่าตั้งค่าสำหรับตัวฉันเองนะครับ หน้าตั้งค่า Face ไอ ดี หน้านี้ครับ ให้กดคำว่าตั้งค่าภายหลังครับ แล้วก็หน้านี้จะเป็นหน้าที่ให้ตั้งรหัสผ่านของ iPhone นะครับ เราสามารถที่จะตั้งได้เลยนะครับ หรือถ้าเรายังไม่ต้องการตั้งก็ให้กดคำว่าตัวเลือกรหัส แล้วก็เลือกคำว่าไม่ใช้รหัส กดคำว่าไม่ใช้รหัสอีกครั้งครับสำหรับในหน้านี้ก็เป็นหน้าที่ให้ถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ที่เราได้สำรองไว้มาที่เครื่องนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่ต้องการถ่ายโอนมาที่เครื่องนี้ เราก็กดคำว่าไม่ถ่ายโอนข้อมูลอะไรเลย เมนูนี้นะครับ ในหน้าลงชื่อเข้าใช้งาน Apple ไอ ดี หน้านี้ครับ ให้กดคำว่าลืมรหัสผ่านหรือยังไม่มี Apple ไอ ดี ใช่ไหม ในหน้านี้ให้เลือกคำว่าตั้งค่าภายหลังในการตั้งค่า กดคำว่าไม่ใช้นะครับ หน้ายอมรับเงื่อนไขหน้านี้ให้กดยอมรับครับ หน้านี้ให้กดปุ่มคำว่าดำเนินการต่อ ในหน้านี้ครับ เราก็เลือกคำว่าดำเนินการต่อครับ หรือว่ากดคำว่าไม่ใช่ตอนนี้ก็ได้ครับ จากตัวอย่างผมก็จะเลือกเป็นไม่ใช่ตอนนี้ครับ หน้าเข้าถึงตำแหน่งนะครับ หน้านี้กดคำว่าตั้งค่าในภายหลัง กดตกลง ตั้งค่าข้อมูลเซลลูลาร์นะครับ ให้กดคำว่าตั้งค่าการใช้งานภายหลัง แล้วก็ข้อมูล Siri นะครับ กดคำว่าตั้งค่าภายหลัง หรือว่าจะกดดำเนินการก็ได้ครับ เวลาหน้าจอครับ ให้กดคำว่าดำเนินการต่อก็ได้ หรือว่ากดคำว่าตั้งค่าภายหลังก็ได้ครับ นะครับ หน้านี้กดคำว่าไม่แชร์ครับ แล้วก็เลือกรูปแบบนะครับ ความสว่างของหน้าจอนะครับ เลือกได้เรียบร้อยก็กดคำว่าดำเนินการต่อ ตอนนี้ก็จะบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ iPhone นะครับ หน้านี้ก็ให้ปัดขึ้นได้เลย และตอนนี้นะครับ การล้างเครื่องใน iPhone นะครับ ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ ข้อมูลทุกอย่างในเครื่องนี้ก็จะหายหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีข้อมูลใดๆในเครื่องนี้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะกดเข้าไปเช็คนะครับ ตรวจสอบได้เลยสำหรับวิธีและขั้นตอนนะครับ ผมก็จะมีเท่านี้เลยนะครับ คลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ